นะสางแค้นนะครับสำหรับขบวนการนี้นะไอ้พวกอาชญากรเด็กนะครับทำอะไรไว้ นะก็ต้องได้รับผลของการกระทำทั้งหมดนะครับนะก็ต้องฝากถึงทุกคนที่กำลังดูอยู่ใครที่ตกเป็นเหยื่อของขบวนการนี้ท่านออกมาออกมาเลยท่านไม่ต้องกลัว นะคนถูกกระทำทำไมต้องกลัวพวกมันเด็ที่ทำชั่วทำเลวมันต้องกลัว
นะก็ ยังไม่มั่นใจในการทำงานตำรวจนะครับแต่ด้วยความเคารพนะผมเชื่อว่าสำนักงานตำรวจแห่งชาติมีตำรวจดีๆเยอะมากสองแสนกว่าคนเนี่ยผมเชื่อว่าคนดีๆทั้งนั้นเนี่ย นะคนเลวคนระยำผมว่านะมีไม่กี่คนหรอก คนนอกรีดนอกอะไรต่างๆนะมีน้อยพี่น้องคิดเหมือนผมนะ นะตำรวจดีๆก็มีเยอะ เช่นตำรวจที่จับเนี่ยไอ้แขกฆ่าพม่าเนี่ย นี่ก็ตำรวจตำรวจดีครับ นะการจะจับคนร้ายก็อย่างที่บอกต้องหาพยานหลักฐานก่อนไม่ใช่มุ่งเอาผิด นะไม่ใช่จับเสร็จแล้วก็บังคับรับสารภาพหลังจากนั้นก็ไปหาพยานหลักฐานไปไล่กล้องไอ้แบบนี้เขาเรียกว่า เป็นวิธีการยัดข้อหาไม่ใช่วิธีการแจ้งข้อกล่าวหา นะครับเรื่องนี้ก็ยังอยู่ในความสนใจของประชาชนพรุ่งนี้ ก็มีช่อง Workpoint เขาก็เชิญผมผมก็ไปไม่ได้นะครับ นะรายการคุณบุ๋มช่วงบ่ายนะครับเคลียร์ชัดๆ Workpoint ก็บอกว่าพี่เด ช่วยโฟนอินหน่อยผมก็ไม่รู้ว่าจะโฟนอินได้ไหมคุณบุ๋มปนัดดาตะกี้ก็เพิ่งคุยกัน นะครับก็จะคุยกันเรื่องนี้แหละครับ นะแก๊งเด็กนรกทะลุถุงยางอะไรเนี่ยนะครับ ก็จะมาให้เขาอยากให้ผมให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องการแก้ปัญหาการแก้กฎหมายเด็ก นะจะเอาเด็กมาลงโทษจะทำได้ไหม นะผมก็บอกนะครับว่าการแก้กฎหมายเด็กในประเทศไทยเนี่ยไม่ใช่นึกอยากจะแก้ก็แก้ นะครับมันทำไม่ได้ เพราะประเทศไทยเป็นสมาชิกอนุสัญญา เด็ก ขององค์การสหประชาชาติหรือ ยู เอ็น นะครับดังนั้นนะมันไม่สามารถจะแก้อะไรตามใจชอบได้แล้วมันแก้ยากเพราะเราเป็นอนุสัญญาเป็นสมาชิกของอนุสัญญาเด็กทั่วโลกอยู่ขององค์การสหประชาชาติดังนั้นการแก้ไขกฎหมายจึงเป็นเรื่องยาก นะครับสิ่งที่ทำได้ตอนนี้นะครับคือตำรวจฝ่ายปกครอง กระทรวงศึกษาผู้ปกครองร่วมมือกันครับ ห้ามเด็กออกนอกบ้านเนี่ยตอนนี้รัฐบาลเริ่มทำแล้วสำนักนะห้ามเด็กออกจาก เอ่อนอกบ้านหลังสี่ทุ่มสามทุ่ม นะครับเด็กมันก็จะออกไปก่ออาชญากรรมไม่ได้ นะครับนะเนี่ยนะฮะก็ออกประกาศถ้ามันไม่เชื่อก็จับไปแล้วก็ ไปขังไว้สถานพินิจอันนี้เป็นวิธีการที่ดีที่สุด นะครับ และนะกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ว่านายอำเภอปลัดอำเภอ นะองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอบต.ตำรวจต้องร่วมมือกันครับ อาสาสมัครเนี่ยต้องลาดตระเวน นะครับนะผู้ปกครองก็ต้องให้ความร่วมมือลูกหลานท่าน มีพฤติกรรม ที่จะมีลักษณะ เป็นอันธพาล ค้ายาเสพติดทำร้ายร่างกายผู้อื่นก็ต้องแจ้งตำรวจแจ้งฝ่ายปกครองก็จับกุมมาและก็ส่งศาลหรือสถานพินิจ นะครับอันนี้ก็เป็นวิธีการที่คิดว่าน่าจะเป็นวิธีการที่ดีที่สุดแล้วก็พ่อแม่ก็ต้องมีเวลาดูแลบุตรหลานท่าน ไม่ปล่อยให้บุตรหลานของท่านกลายเป็นโจรหรืออันธพาล นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่อยู่ในความสนใจของพี่น้องประชาชนนะครับนะส่วนการดำเนินคดีกับพ่อแม่วันนี้ก็มีข่าวนะครับ ว่าตำรวจจะเรียกพ่อแม่ของนะแก๊งลูกตำรวจมารับทราบข้อกล่าวหาปล่อยปละละเลยไม่ดูแลบุตรหลานของท่าน นะตามกฎหมายเขาเรียกว่าพรบคุ้มครองเด็ก มีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนโทษเบามาก นะฮะ ก็จะเรียกพ่อแม่มาแจ้งข้อกล่าวหามีโทษจำคุกไม่เกินสามเดือนนะครับปล่อยปละละเลยไม่ดูแลเด็กและเยาวชน นะส่งเสริมสนับสนุนให้เด็กกระทำความผิด นะครับอันนี้ก็ นะก็ดูกันต่อไปนะครับว่าจะดำเนินคดีได้จริงหรือไม่อย่างไร นะก็เป็นเรื่องราวในวันนี้ที่อยู่ในความสนใจประชาชนแล้วก็กรมสอบสวนคดีพิเศษ ก็จะสามารถแจ้งดำเนินคดีกับตำรวจตามพรบอุ้มหายได้หรือไม่ นะครับนะก็ดูกันต่อไปนะมีกฎหมายออกมาป้องกันการทรมานและอุ้มหายแต่กลับพยานหลักฐานอ่อน นะครับนะก็ดูกันต่อไปนะครับว่าจะอะไรยังไงนะครับใครอยากรู้เรื่องอะไรก็สอบถามกันมาได้ นะผมก็ นะยินดีนะครับที่จะพูดคุยกับท่านทุกเรื่องนะครับอยากรู้อะไรนะครับ นะ เนี่ยหลายๆคนก็บอก เพลียใจแทนพ่อแม่พ่อแม่ทุกคนก็ไม่อยากให้ลูกเป็นคนเลวอันนี้ก็เรื่องจริงนะครับทุกคนก็อยากให้ลูกตัวเองดี นะ นะครับแสดงความคิดเห็นกันเยอะๆนะครับพี่น้องครับ กดไลค์กดแชร์กันเยอะเข้ามาแล้วช่วยแชร์ให้ผมด้วยมันปิดกั้นการมองเห็นเมื่อเช้านี้โอ้โห เฟซบุ๊ก เหลืออยู่สองร้อยคนอ่ะ ไม่น่าเชื่อเลยปิดกั้นการมองเห็นนะครับบางคนมันไม่เตือนไม่อะไรเลยอ่ะคนที่จะมาดูรายการพี่เดย์ก็ไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ นะมันไม่เตือนไม่อะไรเลยนะครับอยู่นี้นะครับไอโซเชียลมีเดียเนี่ย นะครับขอบคุณมากครับช่วยกัน กดไลค์กดแชร์กันนะครับอืมนะครับขอบคุณมากครับ หลังหลังสี่ทุ่มเด็กก็ออกไปข้างนอกเยอะแยะครับ ดูเป็นเคสๆไปครับว่าออกไปทำอะไรอันนี้ก็ถูกต้องนะ นะครับเนี่ยมันก็ลำบากอ่ะพอจะออกกฎหมายอะไรห้ามเด็กปุ๊บเนี่ยมันก็กระทบ คนที่เขาไปเรียนไปอะไรต่างๆมันก็จะกระทบไปหมด นะครับนะมีอะไรถามมาได้นะครับ เรื่องต่อไปก็วันนี้มีข่าวนะครับตำรวจ ยึดบุหรี่ไฟฟ้า นะพอยึดมาเสร็จให้เบียร์ไปขายต่อจริงหรือไม่วันนี้ข่าวดังวันนี้นะฮะ ก็ติดตามกันต่อไปนะครับไปจับบุหรี่ไฟฟ้า พอจับมาเสร็จ นะนะครับแทนที่จะดำเนินคดีครับเอาไปให้เมียขายต่อวันนี้เป็นเป็นข่าวสารนะครับจริงเท็จอย่างไรก็ติดตามกันต่อไป นะ หมายจับกับบรรจงบรรจงแฉเกี่ยวกับส่วยสถานบันเทิงแห่งหนึ่งที่ย่านปทุมธานี นะมีนายนิวเป็นคนดูแล นะครับ นะผู้การจังหวัด เดือนละสี่หมื่นสืบภาค สองพัน สืบจังหวัด สามหมื่นแปดพัน อำเภอ สองหมื่นห้าพัน ผู้กำกับ สี่หมื่น นักข่าว ห้าพัน ตำรวจท่องเที่ยว สองพัน ค่าเคลียร์ประจำเดือนประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาท โอ้โหครับ สถานบันเทิงแห่งหนึ่งย่านปทุมธานีหมายจับกับบรรจง นะครับ มีทั้งหมดเจ็ดรายการนะครับที่ต้องจ่ายเงินให้กับเจ้าที่ ทั้งตำรวจทั้งนักข่าวนะฮะ นะทั้งฝ่ายปกครอง ผู้การจังหวัด สี่หมื่น สืบภาค สองพัน สืบจังหวัด สามหมื่นแปดพัน อำเภอ สองหมื่นห้าพัน ผู้กำกับ สี่หมื่น นักข่าว ห้าพัน ตำรวจท่องเที่ยว สองพัน รวมแล้ว หนึ่งแสนห้าหมื่นสองพัน บาทครับ นะครับ อันนี้เป็น ข่าวที่คุณบรรจงเขาเอามาโพสต์เป็นรายการค่าใช้จ่ายประจำเดือนค่าเคลียร์เจ้าหน้าที่ของรัฐ โอ้โห ทำมาหากินนี่แม่งก็แย่แล้ว และยังต้องไปจ่ายเงินใต้โต๊ะให้กับทั้งตำรวจทั้งฝ่ายปกครองนักข่าวก็มีนะ อยากจะรู้นะใครแม่งเป็นนักข่าวแล้วยังไปเก็บตังค์สถานบริการเนี่ย นะครับอืม ครับนะนะครับเป็นนักข่าวยังไปเก็บสวยนะเนี่ย นักข่าวสายโจรนะสิ อยากจะรู้ว่าเป็นใครนักข่าวชื่ออะไรนะ ตอนนี้จาก หมายจับกับบรรจงนะฮะ อืม